นี่ครับมันไปตกปลาหมอมา จริงๆไม่ได้ไปตกปลาหมอแหละจริงๆเจ้าปลาตะเพียน นี่ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย อืม จะเอามาย่างนะครับเนี่ย ตัวสวยๆทั้งนั้น ย่างเลย คลุกเกลือเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะมาย่างกัน นี่ อืม <laughs> รอทีนี้ นี่มีตลาดก็ไม่มีเนี่ยต้องตกเองเนี่ย ถึงจะได้เนี่ย ว้าว สุกแล้วทุกคน อืม นี่ปลาหมอย่างฉ่ำๆนี่ ดูนี่ อืม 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 นี่ข้อมูลคุณอ่ะ อือหือ จับจับจับ นี่ เอาไซส์เอของเราบ้าง โคตรใหญ่ จิ้ม น้ำจิ้มฉ่ำๆ อืม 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 คุณ มีไข่ด้วย อืม ไข่ อืม กลัวหมด ไข่ของอร่อย ออกมาให้หมดไข่ ใส เอาออกมา เก็บของอร่อยไว้กินทีหลัง อืม ดูเนื้อ ช่ำๆอืม อืม อืม เยี่ยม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 